อโลฮากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cities Skylines เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาขยายเมืองเราต่อนะครับ แล้วก็เราจะมาทำเกี่ยวกับโซนอุตสาหกรรมกันด้วยนะครับ เมืองของเราต้องการพื้นที่นะครับ แล้วผมต้องการที่จะย้ายโซนอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาไว้ตรงบริเวณตรงนี้ เออผมลืมบอกนะครับว่าผมจะยังไม่เอ่อรื้อตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไฟฟ้ามันจะยุ่งเหยิงเนาะ โดยผมเนี่ยจะมาสร้างถนนกันก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ตัดถนนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มทำการย้ายเลย เออ ตอนนี้เราประสบปัญหาเรื่องพื้นที่ขยะจะเต็มแล้วเนาะ ดังนั้นผมว่ารีบทำที่เผาขยะเลยดีกว่า แล้วก็ย้ายโซนอุตสาหกรรมเนาะ อันดับแรกก็ เอ่อ โรงงานถ่านหินเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันมีโรงงานอยู่สองโรงงาน เราก็จะมาสร้างตรงนี้ โอเค สร้างหนึ่ง แล้วก็สอง สามแล้วกัน แล้วก็โยงเส้นเสาไฟฟ้าเนาะ แล้วก็เอามาต่อกับตรงนี้นะ เพื่อจะไม่ให้มันขาดกัน ถ้าเกิดว่าเราทำลายตรงนี้ปุ๊บ แล้วไฟมันจะดับทั้งเมืองเลยเนาะ ถ้าเราไม่ต่อปุ๊บโรงงานอุตสาหกรรม โอ้โห ไม่ต้องทุบ ยังไม่ต้องทุบเนาะ เพราะว่าตอนนี้ขยะต้องทำการเผาแล้วแหละ ประมาณหนึ่ง สอง ห้าโรงงานจะไหวไหม แล้วก็ทำการยกขยะที่ใกล้เต็มแล้วเนาะ พอเรารื้อปุ๊บเขาจะได้มาสร้างเนาะ อ่า โอเค แล้วก็ทุบรื้อไปเลย โอเค แล้วก็เราจะย้ายรถขยะเนาะ ตอนนี้ขยะยังเต็มอยู่เนาะ ยังย้ายไม่ได้ โรงเผาขยะตอนนี้ก็เริ่มจะโอเคแล้วแหละ อืม ตอนนี้ขาดแคลนแรงงานมาก เพราะว่าต้องเป็นระดับ high school เนาะ ก็ชั้นมัธยมตอนปลาย ดังนั้นเราก็ต้องสร้างโรงเรียนมัธยมให้เขาแล้วแหละ เอาไว้โซนตรงนี้เลยดีกว่า น่าจะไม่พอ ต้องทำการเพิ่มมาอีกที่หนึ่ง อย่างน้อยต้องมีสักสอง สองเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันมีอยู่เจ็ดร้อยหกสิบ ส่วนระดับมหาวิทยาลัยก็ปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าเขายังไม่ต้องการเนาะ ส่วนตรงนี้ผมว่าเชื่อมตรงนี้ให้มันนิดนึงเนาะ เชื่อมไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะมาทางนี้แล้วก็มันใช้ระยะทางไกลเนาะ กว่าจะออกมาทางนี้ นี่ไงมีการใช้แล้ว เออ ในระหว่างที่ เออ ก่อนหน้านี้ที่ผมมาเล่นเนาะ ผมเข้ามา ทำการสร้าง โรงงานแปรรูปแบบขนาดใหญ่เนาะเพื่อจะทำการ ให้กระดาษเนี่ยขายได้มีรา มีราคาที่สูงขึ้นเนาะ แล้วก็ เพิ่มป่าไม้ตรงนี้ การผลิตป่าไม้เนาะผลิตไม้ แล้วก็สร้างตรงนี้อีกที่หนึ่งเพื่อเก็บไม้เนาะแล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือ การขนส่งทรัพยากรที่เราผลิตได้เนาะเพื่อนำไปขายนั่นเอง ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่หนึ่ง หนึ่งพันเนาะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วน พื้นที่บ้านเราก็ยังไม่ได้มาตกแต่ง ให้มันสวยงามสักเท่าไหร่เนาะ โอเคตอนนี้ก็รอให้โรงงานทำการเผาขยะบริเวณตรงนี้ให้ให้หมดก่อนเนาะ ผมว่าจะสร้าง โรงงานแปรรูปอีกสักที่หนึ่งแต่ ครั้งนี้จะเป็นโรงงานแปรรูปสำหรับ แปรรูปสินค้า ของเฟอร์นิเจอร์เนาะ ได้แหละเอาไว้ตรงตรงนี้แล้วกัน หนึ่งที่เนาะแล้วก็จะให้เขามา แปรรูปสินค้าแล้วก็นำสินค้าที่เราได้เนี่ย ไปส่ง ก็เอาแบบขนาดเล็กก็พอเนาะ ไม่ต้องเยอะมาก เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็น ส่งออกแล้วก็ เลือก โรงงานเฉพาะทาง เพราะว่าตรงนี้เป็นโรงงานเฉพาะทางเนาะก็จะเริ่ม นำสินค้าเข้ามาแล้วก็ ผลิต ผลิตเสร็จก็ส่งออกมา ตรงนี้แล้วก็ส่งออกไปขายนอกประเทศเนาะ นอกเมืองของเรา ตอนนี้โซนที่อยู่อาศัยก็เริ่มโอเคแล้วเงินของเราอยู่ที่หลักหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเนาะก็ ถือว่าน้อยสำหรับ อี พี นี้ ระหว่างนี้ผมว่า เรามาปลูกต้นไม้กันดีกว่า ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ผมจะเป็นต้นไม้ระดับกลางเนาะ แล้วก็คาคาสีกันบ้าง อืมตรงนี้ทำไมมันไม่มีไม่มีอะไรมาสร้างเนี่ย อ๋อผมไม่ได้ไม่ได้กำหนดพื้นที่ ก็ นี่โอเค โซนพื้นที่อยู่หนาแน่นเขายังไม่มาสร้างเนาะ ผมว่าควรจะสร้างได้แล้วนะ หรือต้องให้รื้อก่อน อ่าเริ่มสร้างแล้ว มันจะลดพื้นที่สำหรับ ความต้องการ น้อยลงเนาะ ปลูกต้นไม้ต่อ เจ็ดหมื่น กับการต้องการพื้นที่ บ้านเรือน ผมจะเอาใช้เป็นแค่นี้ก็พอเนาะเพราะเดี๋ยว มันจะเป็นทางด่วน จริงด้วยผมต้องตกแต่งตกแต่งตรงนี้หน่อยนะนะครับ ตอนนี้ว่างหรือยังว่างแล้วหรือยัง ยังไม่ว่างเนาะ ตรงนี้ว่างแล้วย้ายเลย ไว้ตรงแถวแถวตรงนี้แหละต่อๆกันเลย แล้วเราก็จะทำการปิด ปิดโรงงาน เผาขยะ เพราะว่า มันจะเสียค่าบำรุงเนาะดังนั้นต้องปิดไว้ก่อน ถ้าขยะเต็มหรือล้นเมื่อไหร่อ่ะค่อย มาเปิดใช้งานเนาะ เงินตอนนี้เราก็ขึ้นมาประมาณ หกเจ็ดพัน เนาะ ก็ ขอเร่งเวลาละกัน เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนการผลิต ของ ที่นี่เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะได้เยอะเหมือนกัน ถือว่า โรงงานตรงนี้เราประสบความสำเร็จเนาะ ตอนนี้ก็เห็นความพัฒนาของเมืองเราไปค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ ตรงนี้เป็นโซนบ้านเนาะผมว่า ควรจะใส่ต้นไม้ไว้ อืมเราไม่รีบเนาะเกมนี้ ก็น่าจะช่วยไปได้เยอะแล้วแหละ เรื่องมลพิษทางเสียงเนาะที่เขา ไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่สำหรับบ้านเรือน ชิวๆไป ค่อยปลูกต้นไม้ไปทีละนิดเนาะ ไม่ต้องรีบ ว่าเงินตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วแหละ ไม่น่าจะติดลบแล้วล่ะ อืม ตรงไหนที่ยังไม่มีต้นไม้ตรงนี้ ผมว่าเดี๋ยวเราลงไปเดินเล่นในเมืองกันเลยดีกว่า น่าจะค่อนข้างที่จะสวยแล้วแหละ สำหรับชุมชนที่เป็นเมืองเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆชนบทเนาะ ก็ยังไม่มีต้นไม้ ส่วนโซนในเมืองตอนนี้ก็เริ่มจะใส่ต้นไม้ไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละ นี่ก็อีกนิดนึง เหมือนอยู่ในป่าเลย ก็อย่างนี้แหละเพราะว่าเราเน้นสีเขียวเนาะ โอเค ส่วนตรงกลางตรงนี้ผมยังไม่รู้เนาะว่าจะเอาเป็นต้นอะไร น่าจะเป็นต้นซากุระเหรอ ดอกสีชมพู ขอแซมแซมไปตรงนี้นิดนึง เออไม่เห็น โอ้โห ปลูกใกล้ ใกล้ทางด่วนเกินไป ชน ชนใบไม้ อืม ช่างมันเถอะ <laughs> สีสันชนใบไม้บ้างก็ได้ มันชิดเกินไปเนาะ ต้นไม้ อืม ผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าผมไม่รู้เนาะว่าจะเอาต้นอะไรมาใส่ ต้องลง ต้องไปลงต้นไม้ก่อน ต้องเพิ่มต้นไม้เนาะเดี๋ยว มันไม่สวย แบบโล่งๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค มันก็จะมีการเดินชนต้นไม้บ้าง เอาไว้ตรงมุมนี้เลยดีกว่า โอเค เงินเราก็ ปล่อยไปสักพักเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย